สวัสดีค่ะ หน่อย ชาแนลนะคะ งานเข้าแล้วค่ะ งานเข้าแล้ว น้ำท่วมห้องค่ะ เลี้ยงปลาได้เลยค่ะ นี่นะคะ เต็มหมดเลย น้ำท่วมห้อง นี่ค่ะ เลี้ยงปลาได้เลยเนี่ยค่ะ ขนของขนอะไรเปียกหมดเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เต็มหมดเลยนะคะ ขนของขนอะไรออกไปตัก นี่ค่ะ ตู้อะไรเปียกหมดเลย นี่น้ำ ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ น้ำท่วมห้องค่ะ ตู้เสื้อผ้าตู้อะไร บวมหมดเลย นี่นะคะ งานเข้าเลย นี่นะคะ นี่ปาดออกบ้างแล้วเนี่ยค่ะ เลี้ยงปลาได้เลยค่ะ ใครมีปลาปลามาเลี้ยงเนี่ย นี่ค่ะ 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 ขึ้นมาเต็มหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เอาแป๊บแช่ไว้ นี่ค่ะ ห้องนอนสองห้องเต็มไปด้วยน้ำค่ะ เอาปลามาเลี้ยงได้เลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อคืนเอาแป๊บแช่ไว้ นี่ค่ะ กลัวจะลื่น นี่ค่ะ น่าสงสารตัวเองจังเลย โครงการก็ไม่ได้มาอะไรให้ นี่นะคะ บ้านเอื้ออาทรตลาดไทยค่ะ เอื้ออาทรสามสิบสี่ตลาดไทย นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือห้องซักล้าง นี่ค่ะ อันนี้ซักล้าง เนี่ยค่ะ เกอะไปหมดด้วยไขมันค่ะ เนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลย นี่นะคะ หมดเป็ดกี่ขวดเนี่ย น่าสงสารมากเลย เหม็น ค่ะ เดี๋ยวจะทำการล้างก่อนนะคะ ไม่ล้างก็ไม่มีที่อยู่ ใครจะมาช่วยล้างก็มานะคะ พี่เฟื่อง พี่สมร ป้า พี่ผินดูสิคะ น่าสงสารมากค่ะ พี่การัญชนา เนี่ยค่ะ ใครจะมาล้างห้องช่วย น้ำเต็มหมดเลย ไม่งั้นก็หาปลามาให้ปล่อยด้วยนะคะ นี่ค่ะ อืม น่าสงสาร นะคะ น้ำสกปรกน้ำโสโครกค่ะ บ่อบำบัด ท่อน้ำมันตัน ข้างหลังนั่นนะคะ มันจะมีบ่อ ท่อน้ำนะคะ ไขมันว่า ตึกหนึ่งตึกหนึ่งมันจะมีห้าชั้นค่ะ อันนี้จะอยู่ข้างล่างสุด อยู่ข้างล่างสุดก็จะเจอปัญหาคือน้ำจะท่วม มันจะเอ่อขึ้น อ่า เอ่อขึ้น แล้วเขาก็จะ ถ้ามาทำมาอะไรก็ไม่มาทำอะไรให้ ก็มาเปิดไอ้นั้นให้อย่างเดียว เราก็มาต้องทำปัดกวาดข้าวของเสียหายก็ ไม่มีความรับผิดชอบอะไรค่ะ ค่ะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ จะเตรียมตัวล้างก่อนนะคะ เดี๋ยวจะ เอา โทรศัพท์ตั้งไว้ถ่ายคลิปไว้ให้ดูนะคะ ไม่รู้จะได้กี่คลิปนะคะ อ่า คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ เตรียมตัวล้างก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ หน่อยชาแนลนะคะ